แล้วคนที่โง่มากไปอีกก็คือโง่ไปในทางที่ว่าธรรมะนี่ขัดขวางกับความเจริญของเรา ถ้ามีธรรมะแล้วเราจะไม่เจริญในทางโลก นี่เป็นคนโง่ที่สุดในโลก ไอ้ธรรมะนี่เขามีไว้สำหรับให้คนไม่มีความทุกข์อยู่ในโลก ช่วยฟังให้ดีๆนะ ไอ้ธรรมะนี่มันมีสำหรับให้คนไม่มีความทุกข์อยู่ในโลก คืออยู่ในโลกโดยไม่ต้องมีความทุกข์ นั่นจึงจำเป็นสำหรับคนที่จะอยู่ในโลกซึ่งเต็มไปด้วยความทุกข์ แต่นี่คนมันโง่ถึงขนาดว่าธรรมะไม่จำเป็นแก่เราที่จะอยู่ในโลก แล้วบางคนโง่ต่อไปว่าถ้าเราจะเอาธรรมะเราต้องทิ้งโลกไปเราต้องหนีโลกต้องทิ้งโลกไปแล้วไปหาธรรมะนี่คือคนบ้าที่สุด มันจะต้องมีธรรมะจึงจะอยู่ในโลกโดยไม่ต้องมีความทุกข์นั้นธรรมะมีไว้สำหรับให้อยู่ในโลกโดยไม่ต้องมีความทุกข์ ทั้งสิ่งใดๆที่สิ่งอื่นให้ไม่ได้นั่นสิ่งนั้นเป็นหน้าที่ที่ธรรมะจะให้ สิ่งใดๆที่มันมีอยู่ในโลกที่มันให้อะไรได้ตามหน้าที่ของมันนั่นนะ ธรรมะจะให้สิ่งที่สิ่งเหล่านู้นให้ไม่ได้ ที่ถ้าเรามีแต่สิ่งที่ไม่ใช่ธรรมะมันก็ได้แต่ไอ้สิ่งเหล่านั้นเท่านั้นเรายังขาดสิ่งที่ธรรมะจะให้ สิ่งที่ธรรมะจะให้คือเครื่องรางสำหรับป้องกัน ไม่ให้ความทุกข์เกิดขึ้นเพราะการอยู่ในโลก การอยู่ในโลก คือการต่อสู้ทุกวิถีทางอยู่ในโลก ที่ก็มีความทุกข์หาเงินก็มีความทุกข์มีเงินก็มีความทุกข์ใช้เงินก็มีความทุกข์กินเข้าไปก็มีความทุกข์ถ่ายออกมาก็มีความทุกข์ ที่มันไม่ทุกข์อยู่ได้เพราะมีธรรมะเข้ามาช่วย โดยไม่รู้สึกตัวบ้างไม่มากก็น้อย แต่ถ้ามีธรรมะเข้ามาช่วยเต็มที่แล้วจะไม่มีความทุกข์เลย หาเงินก็ไม่เป็นทุกข์มีเงินก็ไม่เป็นทุกข์ใช้เงินก็ไม่เป็นทุกข์บริโภคอะไรอะไรก็ไม่เป็นทุกข์เพราะมีธรรมะเข้ามาช่วย นั่นก็เรียกว่า spiritual enlightenment คือความสว่างไสวทางวิญญาณ ความรู้แจ้งแทงตลอด ในทางวิญญาณปฏิบัติถูก ต่อทุกสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเรา เกิดมาชีวิตตามธรรมดานี้ไม่มีอะไรนอกจากหาเลี้ยงชีวิต คือการทำงานคือการหาเงิน แล้วก็มีชื่อเสียงแล้วก็มีอำนาจวาสนาบารมีก็จบกันแค่นั้น แต่ละเต็มไปด้วยความทุกข์ ยิ่งมีมากยิ่งทุกข์มากนอนไม่หลับมากขึ้นเพราะมันขาดธรรมะเนี่ย คนโง่จึงเห็นว่าธรรมะไม่จำเป็น สำหรับเราที่จะอยู่ในโลก แต่ที่แท้แล้วธรรมะนั้นมีสำหรับจะเป็นเพื่อนกับมนุษย์ เป็นเพื่อนช่วยมนุษย์ผู้ช่วยมนุษย์อยู่ในโลกไม่ต้องทิ้งไปจากโลกไม่ต้องหนีโลก ถ้าใครจะอยู่ในโลกต้องมีธรรมะ มิฉะนั้นจะตกนรกทั้งเป็นจะเป็นสัตว์เดรัจฉานทั้งเป็นจะเป็นเปรตทั้งเป็นเป็นอสุรกายทั้งเป็น ที่อบายสี่มันจะมาครบเลยถ้าขาดธรรมะนะ จะมีความโลภมีความโกรธมีความหลง แล้วก็ไปตามอำนาจของความโลภความโกรธความหลง ไม่ต้องมีใครมาทำอะไรให้อยู่คนเดียวมันก็มีแต่ความทุกข์ นอนไม่หลับวิตกกังวลนานาสารพัดอย่าง ยิ่งมีเรื่องมากมันก็ยุ่งมากจนคิดอะไรไม่ถูก เข้าใจอะไรไม่ได้เข้าใจตัวเองก็ไม่ได้ เกิดมาทำไมก็ไม่รู้ เงินหามาเยอะแยะนี่หามาทำไมก็ไม่รู้เพราะว่าไม่รู้ว่าเกิดมาทำไม มันโง่ขนาดที่ไม่รู้ว่าเกิดมาทำไม ถ้าเกิดมาหาเงินหาเงินหาไปทำไมมันก็ไม่รู้อีกนั่นแหละ นั่นก็ขาดความสว่างไสวทางวิญญาณ คือขาดควายตัวที่สอง มีแต่ควายตัวที่หนึ่งอ้วนพีดำทะมึนเป็นควายเปลี่ยวอาละวาดอยู่เรื่อย เจ้าของก็แย่ ต้องมีความ สว่างไสวทางวิญญาณเป็นควายตัวที่สองมาควบคุมควายตัวนี้ ให้มันไปกันเรียบร้อย ควายตัวหนึ่งมันมีกำลังมากแต่มันบ้า ควายตัวหนึ่งไม่ค่อยมีกำลังแต่มันฉลาดมันรู้ทั้งสองตัวมารวมกันเข้าแล้วมันก็ไปได้ดี พูดให้สุภาพหน่อยก็ว่าเหมือนคนหนึ่งมีแต่เรี่ยวแรงแต่ตาบอด ร่างกายดีตาบอดคนหนึ่งตาดีแต่ร่างกายพิการ ถ้าสองคนมารวมกันเข้ามันก็ไปด้วยกันได้สบาย ให้คนตาบอดขี่คอคนตาดีซึ่งแข็งแรงมันก็กลายเป็นคนที่มีตาดีและร่างกายดีไปด้วยกันได้ ในชีวิตหรือโลกนี้กำลัง เหมือนกับคนตาบอด ไม่รู้ว่าเกิดมาทำไม หรือว่าผลต่างๆที่จะได้มาจากเทคโนโลยีนั้นไม่รู้ว่าจะเอาไปทำไม เอาไปเพื่อทำโลกนี้ให้มีสงครามให้เสื่อมศีลธรรมให้โกลาหลวุ่นวายนั่น คือเรื่องที่มันโง่ที่สุดของมนุษย์ในยุคนี้ มีอะไรเพื่อให้มัน ระส่ำระสายเป็นทุกข์ไปหมด เพราะมันขาดในความรู้อีกด้านหนึ่งซึ่งเป็นควายตัวที่สอง พูดอย่างภาษาของเราที่นี่ธรรมปาฏิโมกข์ก็ว่าไอ้ควายตัวที่หนึ่งนั่นน่ะมันเป็นตัวกูของกู มีกำลังมาก ไอ้ควายตัวที่สองนั่นน่ะเป็นเครื่องปราบปรามไอ้ตัวกูของกูให้อยู่ในระเบียบให้อยู่ในความถูกต้อง ให้เดินไปตามหนทางที่รู้ว่าเกิดมาทำไม ถ้ามันขาดไม่ได้ ไอ้ตัวหนึ่งไอ้ตัวที่แรกมันเป็นกำลังถ้าขาดกำลังมันก็ไม่มีอะไรจะเป็นเครื่องทำงาน ไอ้ตัวที่สองมันเป็นความสว่างไสวทางปัญญา มันก็จะใช้กำลังงานนั้นไปอย่างถูกต้อง ท่านขอสรุปว่าชีวิตคนเราหนึ่งเนี่ย มันเต็มอยู่ด้วยความเป็นตัวกูของกูเพราะความยึดมั่นถือมั่นอยู่แล้วอย่าไปส่งเสริมมันนักเลย แต่ก็ไปหายาแก้หรือเครื่องรางมาป้องกันอย่าให้มันบ้าอย่าให้มันอาละวาดให้มันเดินไปถูกทาง นี่ความหมายของคำที่ผมพูดในวันนี้ก็ว่าชีวิตนี้ ต้องเทียมด้วยควายสองตัว ถ้าเทียมด้วยควายตัวเดียวแล้วมันไปไม่รอด ถ้าจะเลือกเทียมด้วยควายตัวเดียวแล้วเลือกเอาตัวที่สองเถอะอย่าเอาตัวที่หนึ่งเลย เอาความสว่างไสวทางวิญญาณเถอะถ้าชอบควายตัวเดียว อย่าไปหลงไอ้ควายตัวที่หนึ่งคือเทคโนโลยีที่จะพาไปสู่ความเห็นแก่ตัวอย่างเดียวเท่านั้น เทคโนโลยีนับแต่เรื่องอาหารการกินเรื่องโภชนศาสตร์เคหศาสตร์อะไรศาสตร์ถึงวิทยาศาสตร์วิศวกรรมศาสตร์อะไรศาสตร์ก็ตามนำไปสู่ความเห็นแก่ตัวทั้งนั้น เรื่องของเทคโนโลยี และเรื่องของความสว่างไสวทางวิญญาณก็ควบคุมมันอย่าให้เห็นแก่ตัว ให้เห็นแก่ความถูกต้องความเป็นจริงความยุติธรรมความบริสุทธิ์ นี่คือพระธรรม ถ้าเราเลือกเอาตัวเดียวก็ต้องเลือกเอาพระธรรมอย่าเลือกเอากิเลสเลย นี่คือชีวิตนี้ต้องเทียมด้วยควายสองตัว ให้เดินไปถูกทาง ไล่ควายสองอีกสองตัวดำขาวที่ขวิดกันอยู่เรื่อยนั่นก็จะละลายไปเอง ไอ้ควายของอาจารย์เซนคนนั้นที่พูดนั้นมันจะละลายไปสูญหายตกน้ำไปได้เองด้วยการที่เรา มีควายสองตัวคู่นี้ที่ใช้งานมันอย่างถูกต้องแล้ว เอาควายสองตัวนี้ไปทำลายควายสองตัวนั้น แล้วปัญหามันก็หมด หมดทั้งขนาดที่เป็นพระอรหันต์ คือไม่มีความทุกข์เลย เป็นนิพพานเป็นความเย็นอยู่ตลอดเวลา นี่ขอให้เปรียบเทียบกันดูว่าไอ้คราวก่อนเราพูดถึงควายสองตัวอีกชนิดหนึ่ง วันนี้เราพูดถึงควายสองตัวอีกคู่หนึ่ง มันต่างกันลิบ แล้วเกี่ยวกับโลกหรือเกี่ยวกับเราโดยตรง ไม่ใช่เรื่องของคนอื่น เรื่องของมนุษย์ในปัจจุบันนี้โดยตรง จึงหวังว่าจะได้เอาไป พินิจพิจารณาศึกษาให้เข้าใจ ที่พูดอุปมานี่ก็ เพื่อมันจำง่าย